สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับ วันนี้แอตโตกลับมาอีกแล้ว ต้นเดือนต้องบอกว่าปลายเดือนสิ ปลายเดือนที่แล้วเรายังเพิ่งทำอ่า deck เดอะไรของชุด D B T ศูนย์ หนึ่งเอง D C P ออกอีกแล้วครับนะก็วันนี้จะเป็นคลิปรีวิว skill ของ Keter Sanctuary นะครับของชุด ซี พี dcp02 นั่นเองเนาะก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะแยกเป็นสายแล้วเราก็จะบอกถึงของต่างๆให้นะครับว่า มันควรไปอยู่กับอะไรหรือว่า <coughs> เอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถอยู่กับอะไรได้บ้างประมาณนี้นะครับอ่ะ ไม่ได้มีทุกสีนะจ๊ะสีชุด ซี พี อโตมีแต่สีเหลืองเท่านั้นเดี๋ยวคนถามว่าพี่มีสีนู้นสีนี้หรือเปล่านะครับอ่ะเราไปดู skill กันก่อนเลยใบแรกที่อยากให้ไปดูกันครับอันนี้ยอมรับว่า อยู่ได้ทุกสีแน่นอนนะครับกับตัวของ front trigger ตัว front trigger เนี่ย อ่าเหมือนเดิมเป็น front trigger แหละแล้วก็มี shield ที่ หมื่นห้าพัน พลังโจมตีมันแค่ สี่พัน แต่มันจะมี text continue ในช่อง guardian ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit นี้ shield บวก ห้าพัน ก็เท่ากับว่า unit นี้มันการ์ด สองหมื่น ได้นั่นเองก็ด้วยความเป็น trigger ครับไหลไปอยู่กับ deck ไหนก็ได้แต่ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันตอนนี้ ตัวของ front trigger จริงๆ ใน deck ของ Keter Sanctuary ยังไม่ค่อยมีที่อยู่เท่าไหร่ที่อยู่มันน้อยแต่ว่าก็เตรียมไว้ก่อนครับใบที่เป็น trigger มี text ทั้งหมดจำเป็นทั้งหมดนะครับจำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ทั้งหมดเพราะว่าถ้าเกิดอนาคตมันไม่รีอ่ะพวกนี้จะกลายเป็นของหายากไปเลยนะครับกับใบนี้เนาะก็เป็นใบที่อยู่กับ deck อะไรก็ได้ครับและสำหรับอีกใบหนึ่งที่อยู่กับ deck อะไรก็ได้จริงๆก็ต้องบอกว่าอะไรก็ได้จริงๆนะกับใบนี้ อ่าเป็นเกรดสองนะครับมี shield ห้าพันพลังโจมตีหนึ่งหมื่นมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อมันโจมตีและการ์ดใน damage zone คุณไม่มีการ์ดที่หงายหน้าอยู่ unit นี้บวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้นั้นก็ เป็น unit ที่ปั๊มพลังง่ายๆเลยครับเพราะว่ามันบวก ห้าพัน ได้มันบวก ห้าพัน ถ้าไม่มีการ์ดหงายในส่วนของ damage zone คุณแต่ต้องบอกว่าใน damage zone ของเคเทอร์อ่ะมันคว่ำยากเพราะว่าตัวของสีเหลืองหรือว่า Keter Sanctuary เองอ่ะมี unit ที่ไว้หงาย dam อยู่แล้วอย่างอัศวินดำในชุดแรกที่มันเอามาตีฮิตก็หงายชาร์จมันเลยทำให้ตัวนี้แอบใช้ยากและปัจจุบันในส่วนของตัว deck เกรดสองและแบบ cost หมดจริงๆเขาไม่ค่อยมีใครอยากให้มัน cost หมดอ่ะมันจะมีอัศวินดำในการเล่นเสมอนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคุณเป็นเลยกลายเป็นของสามัญไปอ่ามันไม่ได้เจาะจงมากแต่รอดูกับอนาคตถ้ามี อะไรที่เล่นกับ dam คว่ำก็ unit เนี้ยก็จะไปอยู่ตรงนั้นโดยสมบูรณ์เลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่รู้จะเอาอะไรจริงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ปั๊มพลังบวก ห้าพัน ได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับอันนี้หมดไปแล้วกับสายของ อะไรก็ได้นะครับในสีเหลืองของชุด ซี พี ศูนย์ สอง นะครับ อ่ะมาถึงสายของอันแรกกันเลยของ Hexa Op นะครับ Hexa Op ออกมาใน ซี พี เนี่ยสองใบนะครับซึ่ง ถ้าเราลองดูเนี่ย ของมันจะกระจายมากเลยนะมันในคลิปเนี้ยมันจะกระจายว่าเป็นเดี๋ยวเป็นสายนู่นเดี๋ยวเป็นสายนั้นเดี๋ยวเป็นสายนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ หนึ่งสี มันออกเป็นสีไงมันไม่ได้ออกเป็น clan พอมันออกเป็นสีปุ๊บของมันจะมากระจายกระจายอย่างเงี้ยณทุกรอบไปนะครับแบบบางคนแบบโอ้พี่ผมชอบเฮกซาออกแบบของชุดนี้แม่งมีแต่บาสเตอร์กับอาบาทิออนก็ก็ก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับโอเคของของสายเฮกซาออฟนะครับใบแรกเป็นการ์ดเกรดหนึ่งพลังโจมตี แปดพัน shield ห้าพัน นะครับมี text auto เมื่อ unit นี้ลงบนช่อง rear guard จากมือ จากมือเท่านั้นนะประกันตัวมาไม่ได้นะครับ ก็คือไม่ได้ text แหละถ้า vanguard ของเราติดชื่อเฮกซาออฟนะครับอ่า หรือชื่ออีกตัวหนึ่งมันชื่อว่าเพนทาเลีย ซอเซเลสอันนี้น่าจะเป็นตัวเกรดสองมั้งน่าจะไม่ผิดนะ counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบดูการ์ดสองใบบนจากกองการ์ดคุณเลือก unit ไม่เกินสอง สองใบจากในนั้น call ใบหนึ่งลงช่อง rear guard และนำการ์ด ที่เหลือไปเรียงไว้ บนสุดของกองการ์ดคุณตามตามใจชอบนะครับ ก็คือเหมือนเปลี่ยนมือเอาง่ายๆถ้าบนมือเรามี dead card เยอะเกินไปทำให้มันเล่นไม่ได้ก็ counter blast หนึ่งแล้วก็เมื่อมันลง counter blast หนึ่งแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบก็คือเปลี่ยนมือดีๆเนี่ยแล้วก็ไปลุ้นเอาสองใบบนว่าจะเป็นอะไรนะครับแล้วก็มันได้เปิดดูด้วยถ้ามันเป็น trigger มันก็ความอ่าเราก็สามารถไม่เอาได้อันนึงเป็นตัวตีอันนึงเป็น trigger เอาตัวตีลงเอาอีกตัวหนึ่งไป trap ไว้ข้างบนก็ไม่ใช่ปัญหานะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ช่วยเติมสนามให้ Hexaorb ค่อนข้างดีนะครับผมก็เป็นตัวที่ ถ้าเล่น Hexaorb ก็น่าจะมองไว้สักตัวหนึ่ง ตัวต่อมาเป็นเกรดสองของสาย Hexaorb ครับมีพลังโจมตี หมื่น shield ห้าพัน เหมือนเดิมมี text auto เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณติดชื่อ Hexaorb soul blast หนึ่งดูการ์ดสองใบบนจากกองการ์ดคุณ เลือกอ่าเลือกการ์ดไม่เกินสองใบนะครับนำการ์ดเหล่านั้น ไปเรียงไว้บนสุด ของกองการ์ดคุณและนำไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณก็คือให้เลือกไว้บนหรือไว้ล่างนั่นแหละก็แต่ว่ามันจะเสีย soul blast หนึ่งตอนลง ถามว่าดีไหม ก็ถ้าเปรียบเทียบกับเกรดสองตัวเก่า เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันอยู่ช่องมันเก็บบนเก็บล่างได้ตัวนี้อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นในในสถานะที่มันใช้ได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะแต่ว่ามันจะมีเทคอีกเทคหนึ่งครับเป็น auto ในช่อง rear guard เมื่อคุณได้เช็คพบ trigger นะครับ unit นี้สามารถ counter blast หนึ่งบวกหมื่นได้ก็เป็นตัวปั๊มพลังนั่นเองนะก็เอาง่ายๆครับคิดว่าเอาไว้ดูเพิ่มอย่าไป ซีเรียสอะไรกับตัวแบบอย่างนี้เพราะว่ามันก็แค่ soul blast แล้วก็ส่องแค่นั้นเองเอาจริงๆมันแค่ soul blast แล้วก็ส่องคือถ้าใครเล่น deck ตระกูลนี้มาเยอะจะรู้ว่าเราอยากได้แค่ soul blast เราเอ้ยไม่ใช่เราอยากได้แค่ส่องส่องไปเรื่อยๆส่องไปเรื่อยๆมันคือเพิ่มจำนวนในการส่องแค่นั้นเอง ต่อมาครับสาย starter กันบ้างกับสายของบาจิออนนะครับตัวแรกตัวนี้ก่อนเลย เอาจริงๆอ่ะ ตัวเนี้ยแอตโตมองว่าณปัจจุบันมันจะอยู่กับเฮกซาออฟก็ได้นะ หรือว่ามันจะอยู่กับบาทิออนก็ได้ คือมันค่อนข้างเหยียบสองสาย แต่แอตโตเกียร์ไปใส่บาทิออนไว้ก่อน เพราะด้วยเทคของมัน มันเป็นเกรดสามมีพลัง หมื่นสามพัน ครับ มี text auto บนช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ ถ้าคุณมี rear guard เกรดสามเป็นจำนวนสี่ใบหรือมากกว่า เขาหนึ่ง soul หนึ่งจั่วหนึ่งครับ แล้วมีเทคหนึ่งไอ้แล้วมีเทคต่อเนื่อง ถ้าใน turn เนี้ย คุณมีทำการ ride persona ride ใน turn เนี้ย คุณสามารถทำให้มันบวก ห้าพัน บวกหนึ่งคีจนจบ turn แทนการจั่วหนึ่งใบได้นะครับ ก็คือเราจะเลือกที่จะจั่วก็ได้ แต่ถ้า turn ใน persona เนี่ยเราเลือกบวก ห้าพัน บวกคีเราก็จะไม่ได้จั่ว แต่ทีเนี้ยที่เราเกลี่ยมาอยู่กับตัวของ deck บาทิออนเอง เพราะว่ามันบอกว่าคุณต้องมีการ์ดเกรดสามจำนวนสี่ใบหรือมากกว่า กับ deck เฮกซาออฟอ่ะมันทำไม่ได้ มันมันทำไม่ได้แบบสี่ใบ มัน van ตัวหนึ่งอ่ะใช่ rear สองตัวใช่ แต่ว่าโดยปกติอะเฮกซาออฟมันจะมีเกรดหนึ่งอยู่ข้างหลัง มันจะไม่ได้มีเกรดสามดกบนสนามขนาดนั้น เราก็เลยเกลี่ยตัวเนี้ยมาให้อยู่กับ deck บาทิออนแทนนะครับ แต่เอาจริงๆ unit เนี้ยแอตโตชอบนะ แต่ต้องยอมรับว่าถ้าเราค่อนข้างมี full deck ของ <coughs> บาทิออนแบบมีโปรโมงมี promo อ่ะ สุดท้ายใบเนี้ยแม่งแอบไม่ได้ใช้จริงๆ แอบใช้ยาก เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของ deck profile เดี๋ยวไปดูกันนะ ตัวต่อมาครับ เป็นเกรดสามเหมือนกัน ตัวนี้มีพลังโจมอามีเป็นเกรดสามมีพลังโจมตีหมื่นสามนะครับ มี text continue ในช่อง rear guard อ่าถ้าคุณมีการ persona ในใน turn นี้ unit นี้ได้ความสามารถ boost ก็เอาง่ายๆครับ ก็ติด boost ไปเลยถ้าคุณ persona ใน turn นี้ อารมณ์เดียวกับอ่ามังกรดำทำ boost ให้เกรดสามแต่ว่าเนี้ยมัน boost ได้แค่ตัวเราเท่านั้น แล้วก็มี text หนึ่งเป็น auto นะครับ ในช่อง rear guard แถวหลัง one per turn unit อ่าเมื่อ unit ของคุณ stand นะครับ ด้วยความสามารถของการ์ด stand unit นี้นะครับ ก็เอาจริงๆ มันต่อตูดต่อหัวกันนั่นแหละ แล้วมันบอกชัดเจนว่าต่ออยู่แถวหลังเท่านั้น ซึ่งมันไม่ได้แถวหน้าลุกขึ้นมาสองตัวได้นะครับ มันก็ต้องไปอยู่ต่อตูด แล้วก็ไปไล่ฟาดก่อน แล้วก็บาทิออนตี แล้วก็ถ้าเช็คได้สามทิ้งมือหนึ่งปุ๊บ จับตัวหนึ่งลุก ไอ้ตัวนี้ก็จะลุกตามนะครับ เห็นลุกลุกตามแค่นั้นเอง เป็นตัวหนึ่งที่แอบเก่งระดับหนึ่งเลยสำหรับตัวของ deck บาทิออนนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายของสำหรับ deck บาทิออนเป็นออเดอร์นะครับ ซึ่งออเดอร์ใบนี้เป็นทางเลือกที่ดีมากครับ มี text counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเอ่อเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ทำความสามารถข้างล่างทั้งหมดต่อไปนี้ตามจำนวน unit เกรดสามของคุณ ซึ่งมันจะมีเกรดสามตั้งแต่สอง สาม สี่ใบนะครับอ่ะอันแรกก่อน ถ้าคุณมีเกรดสามสองใบนะครับ หรือมากกว่า เลือก unit ของคุณหนึ่งใบบวกห้าพันก็ปั๊มพลัง ถ้าคุณมีสามใบหรือมากกว่าได้จั่วหนึ่งถ้าคุณมีสี่ใบหรือมากกว่าเลือก vanguard ของคุณนะครับ unit นั้นได้บวกหนึ่งก็จบ turn แปลว่าถ้าสมมติอ่า unit ที่เป็นเกรดสามนะครับ เราเต็มสนามนะ Unit ที่เป็นเกรดสามเราเต็มสนามก็ deck บาทิออนมันเต็มสนามอยู่แล้วนะ เราสามารถแค่เขาหนึ่ง soul หนึ่งชี้หนึ่งตัวบวกห้าพันอ่าเพิ่มได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้ว van บวกได้หนึ่งมันค่อนข้างดีนะเอาจริงๆมันค่อนข้างดี แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่มีตีนครับ มันเป็นออเดอร์ ก็อาจจะต้องมองกันถึงจำนวนที่จะใส่หน่อยละกัน เพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่า หลายๆคนผวากับ deck ที่อา deck บาทิออนที่ใส่ออเดอร์เยอะๆ เพราะว่าเวลา ride เกรดสองอ่าลงมาปุ๊บ โชว์เกรดสามสองใบนะครับ ใน ride line มันโชว์เกรดสามสองใบเสร็จปุ๊บ เปิดหัวกองมาไม่เจอ trigger ก็เจอออเดอร์นะครับ เราจะไม่ค่อยเจอเกรดสามก็เข้าใจได้เข้าใจได้ โอเค ก็หมดแล้วครับสำหรับสายของบาทิออนนะครับ ก็จะเห็นว่าเห็นป่ะเอ็กซ์ออมีสองบาทิออนมีสามสายที่มีเยอะที่สุดในรอบนี้คือสายของบาสเตอร์ครับ ซึ่งชุดนี้ออกของบาสเตอร์มาให้ระดับหนึ่งเลย จุกๆกัน ตัวเริ่มก่อน ตัวเริ่มก็จะเป็นฟูบาร์นะครับฟูบาร์ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ เป็นตัวเริ่มจริงๆ ถ้าน้องๆ จะไปใส่กับ deck บาทิออน ไปใส่ deck เฮกซาออกได้นะ มันไม่ได้ fix นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มเหมือนกันนะ ตัวต่อมาครับ เป็นเกรดหนึ่งบัสเตอร์จาวลินบัสเตอร์จาวลินจะมีสองเทคครับ มีพลังโจมตี แปดพัน พลังป้องกัน ห้าพัน นะครับ เมื่อ unit อ่าเมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดยบัตดาร์กแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ถ้าการ์ดใบนั้นเป็น unit นะครับ ให้ call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest นะครับ แล้วก็ พออ่า call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest ถ้าไม่ใช่ให้ทิ้งการ์ดใบนั้นไปเลย ก็คือเอาง่ายๆ ถ้ามันเป็นไม่ใช่ออเดอร์มัน call ได้อยู่แล้ว ride ปุ๊บ call เลย แล้วก็จะมี text อ่า continue ในช่อง rear guard นะครับ ใน turn ของคุณถ้า vanguard คุณติดชื่อบัตเตอร์ในชื่อ unit นี้บวก สองพัน ก็บัสเตอร์จาวลินเป็น หมื่น ได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็น ride line ที่ดีนะครับ แล้วก็เป็น unit หนึ่งตัวที่ถ้าคุณอยากได้พลังก็แนะนำตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาสะท้อนเชียวนะขออนุญาตปิดจอคอมนิดหนึ่งปุ๊บโอเค ใบนี้ครับ ใบนี้เป็นใบหนึ่งที่ทำให้ Phantom ของอ่าเคเทอร์ดูดีมากๆ มีเป็นเกรดหนึ่งที่มีพลังแค่ ห้าพัน เท่านั้น ถือว่าน้อยนะสำหรับยุคปัจจุบันนะครับ แต่ว่าจริงๆ ตัวมันไม่ได้เอามาใช้เล่นขนาดนั้น ตัวมันมี text continue ในช่อง rear guard นะครับผมถ้า vanguard ของคุณติดชื่อบัสเตอร์นะครับ จะเป็นบัสเตอร์ไหนก็ได้อ่าบัสเตอร์ดาร์กบัสเตอร์จาวลินแฟนทอมบัสเตอร์นะครับอ่าในขณะที่ unit นี้ถูก retire นะครับ ด้วยความสามารถของค่าคอร์สคุณสามารถอ่าสามารถนับว่ามันเป็นการ retire สองตัวแทนได้ก็คือ มันกินหนึ่งได้สองอ่าเทคไอเนี่ยเทคประมาณเนี้ย ถ้าเป็นการ์ดยุคเก่าอ่ะ กว่าเทคกินหนึ่งได้สองจะออกอ่ะ มันล่อไปเกือบภาคจีเลยนะเออมันล่อไปตอนที่คาเลตซอสออกแต่นี่ถือว่ามาเร็วมากครับ แล้วก็ มาช่วยวิธีการเสริมการเล่นเพราะว่าตัวของ Phantom มันกินเยอะเดี๋ยวไปดูที่เทคกันนะครับ ตัวต่อมาครับผมกับ Buster Dark นะครับ ตัวของ Buster Dark เองนะครับสะท้อนนิดนึงขออภัย มี text auto นะครับ ในช่อง vanguard rear guard ลงมา counter blast หนึ่ง retire rear guard retire rear guard เราหนึ่งใบ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น และ unit นี้ได้บวกหนึ่งอันนี้พูดตรงๆเลยนะ จุดเก่งของ Buster Dark มันอยู่ในช่อง vanguard ครับ มันอยู่ในช่อง vanguard จริง ๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวของ Buster Dark เองอะ่ะ มันต้องเขาหนึ่งแล้วก็ทิ้งอ่า retire rear guard หนึ่งแปลว่าเราเสียทรัพยากรเยอะมาก แต่ว่าถ้ามันอยู่ในช่อง van อะได้มันบวกหนึ่งไงแต่ถามว่าในช่อง rear ได้บวกหนึ่งมีผลไหมมี แต่มึงต้องมั่นใจว่าใบต่อไปมึงเป็น trigger over มึงถึงจะคุ้ม เออแค่นั้นเอง แล้วก็มีเทคหนึ่ง continue ครับในช่อง rear guard ใน turn คุณถ้า rear guard ของคุณนะครับถูก retire ใน turn นี้ unit นี้บวก ห้าพัน ก็คือมียิงจะได้บวกพลังนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ คือมันเคยเทคถูกกว่านี้มันเคยเขาหนึ่งแล้วยิงได้อะแต่อันเนี้ยมันคือเขาหนึ่งแล้ว retire หนึ่งอะมันก็เลยแบบ โอ้โหค่า cost มึงสูงปี๊ดเลยนะ อะไรประมาณนี้แต่เข้าใจว่ามันเรื่องของการเพิ่มไดครับ ตัวต่อมาครับอ่ามาฮามีเป็นเกรดสองที่พลังหนึ่งหมื่น shield ห้าพันนะครับ มี text auto เมื่อมันลงช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณติดชื่อ Blaster ในชื่อการ์ด unit นี้บวก ห้าพัน จนจบ turn จากนั้นสามารถ soul blast หนึ่ง retire rear guard ใบอื่นคุณหนึ่งใบได้ เปิดดูการ์ดห้าใบจากกองการ์ดคุณ เลือก unit เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดคุณนะครับ ก็มันเอาเหมือนไว้เปลี่ยนตัวแหละ แบบว่าเอ้ย unit นี้มันใช้ไม่ได้หรือแบบเปิดมาเฮ้ยโอ้โห unit นี้แม่งเป็นเกรดหนึ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ตัวที่ไม่ได้ใช้อ่ะมาหาก็จะฆ่าทิ้งเมื่อหาตัวที่หาค่า cost ที่ดีกว่า แต่ถามว่าไม่ใช้ได้ไหมไม่ใช้มันลงมามันก็บวก ห้าพัน ธรรมดาครับ แต่ก็ติดไว้ปกติแหละ แล้วก็สุดท้ายของตัวของ Phantom นะครับ Phantom เองเป็นเกรดสามมีพลังหมื่นสามมีความสามารถ auto ในช่อง vanguard เมื่อนี้ลงช่อง vanguard นะครับ เลือกการ์ดที่มีคำว่า Blaster จากใน soul คุณหนึ่งใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard คุณสามารถ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ได้ ลงมาแน่นอน ถ้าเล่น ride line ชุดมัน Buster จาวาลิน Buster Dark แล้วแต่คุณจะเลือกว่าคุณจะเลือกใบไหนนะครับ แล้วก็มี text active ในช่อง vanguard counter blast หนึ่ง once per turn counter blast หนึ่ง retire rear guard ของเราสามใบ เลือก rear guard คู่แข่งสองใบอะ retire ทิ้ง แล้วก็เราจะบวกหมื่นแล้วก็บวกขีได้นะครับ ก็เอาจริงๆ ใน turn persona แม่งถือว่าเป็น unit ที่ค่อนข้างแรงอยู่นะ เพราะว่าถ้าทำจริงๆ van มันจะบวกเป็นสองหมื่นเป็นสามหมื่นสามสามหมื่นสามกดถ้ากดแล้วสองคีอีก อืม ก็ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับรีวิว skill อ่าของ การ์ดใน dcp 02 นะครับของ Keter Sanctuary อันนี้เราแบ่งสายเรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็บางใบที่สามารถแบบสวิตช์ไปลง deck นู้น deck นี้ได้ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ไว้เจอกันใน deck profile เดี๋ยวมี deck profile ดูแน่นอนทั้ง สาม สายนะครับ วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ